งายอเป็นทำนองและสำเนียงสูเราะฮฺอัลกอมัรอายะห์ที่ 4 ถึงอายะห์ที่ 6 งายอเป็นทำนองวาววาลามลามกอฟดานกอดจิมอะลิฟยาฮัมซะอะฮามีมฮุมมีมมีนูนลามนัลฮัมซะนูนอัมบาลิฟมาฮัมซะอีมีมอะลิฟมาฟายาฟีฮาฮิมีมไซมุซดานดาจิมจารอรุน ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حا كف حك ميم تاتم بابا لام لي غين غا تاتن فا فا ميم ألف ما تا غين طو نون نون نين نون نو ذان ذو را رو حكمة بالغة فما تغني النذر فا فا تا تا واو لام وال لام لا عين نون عن ها ميم هم يا واو يو ميم ما يا دان يد عين دان عد دان ألف دا عين عي همزة إي لام لا شين يا شي همزة نون إن نون نو كاف كو راري فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر. งายอเป็นสำเนียงวาวะตัววาอยู่ที่ริมฝีปากยื่นปากไปด้านหน้ากรอกเสียงอ่านสั้นๆลามลาสั้นๆนะครับตัวลามปลายลิ้นเลื่อนหลังลิ้นจรดกลางเหงือกกอฟดานกอดตัวกอฟอยู่ที่โคนลิ้นนะครับสอนเสียงหนาไปสะกดกับตัวดานบุนดามีสุกูลสะท้อนเบากอนกอละสุรอกอด ยีมอลิฟยานะครับตัวยีมอยู่ที่นะครับกลางลิ้นนะครับนะไม่พ่นลมนะตัวนี้ยีมตรงนี้ยาว5นะครับมัดวาญิบมุตตะซินเพราะอักษรเสียงยาวกับอัมซานั้นอยู่ในคำเดียวกัน ตัวฮาใหญ่ลำคอส่วนลึกนะครับฮามีมฮุมฮุมนะครับมีมตาเจอกับมีมเป็นเรียกว่าอิดากอมมิสไลน์มากุนาซอกีดนะครับหน่งเสียงสองมีมมีสั้นๆนะครับนูนลามนัลกระดกลิ้นลามกอมารีนะครับกระดกลิ้นขึ้นไปนัล นะครับฮัมซานูนอัมตรงนี้นะครับนูนตาเจอกับบาอิกลาเปลี่ยนนูนให้เป็นมีมวิธีการสังเกตในกุรอานมันจะมีมีมอยู่สองแบบนะครับมีมแบบแรกเนี่ยจะเป็นมีมเงยหน้านี่เห็นไหมครับมีมเงยหน้าเขาเรียกมีมอิคลาบ แล้วก็มีมที่สองนะครับแบบที่สองก็จะเป็นมีมก้มหน้ามีมก้มหน้าก็คือมีมที่อนุญาตให้เราอ่านหยุดนี่ไงครับเนี่ยนี่มีมที่สองนะครับนี่ต่อไปครับ ฮัมบาลีฟบาตรงนี้ยาวห้าเช่นเดียวกันฮัมซาอีสั้นๆมีมาลีฟมาฟายาฟียาสองฮาฮีมีมไซมุซนะครับตัวไซนะครับ ซอสซินไซอยู่ที่ช่องปากนะครับมุซตัวไซปลายลิ้นสั่นเดินดังยิ้มจังรอรุนอ่านพร้อมๆกันเป็นทำนอง ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر ฮาฮาฮาเล็กลำคอส่วนกลางพ่นลมฮากาฟฮิกตัวกับพ่นลมด้วยมีมาสั้นๆนะครับต่อไปสระสองเจอกับบาตาตุมเป็นอิคลาบนะครับตาตุมบาบาบาตรงนี้ยาวสองมีเล็กๆอยู่ลามลี เกนก็ตัวเกณฑ์อยู่ที่ลำคอส่วนบนนะครับสั้นๆตาตุนตรงนี้ถ้าเราอ่านหยุดก็ให้ตานั้นตายนะครับแล้วก็หยุดตัวตาเนี่ยเวตากลมเวลาหยุดเหมือนกับพาเหยแต่ถ้าเราไม่หยุดก็ให้สระสองมาเจอกับฟ้าตาตุง นะครับแต่เราไม่หยุดนะ ฟาฟามีมอลีฟมาตาเกนตุลนะครับ นูนนูนนิน หน่วงนะครับบนนูนมีตัชดีดอยู่นูนนูลานซูรอรู ฮิกมะตุมบาลิฆะนี่แบบหยุด ฟะมาตุกนิน นูซุรแต่แบบไม่หยุด ฮิกมะตุมบาลิฆะตุน ฟะมาตุกนิน นูซุรตัวรานนะครับนูซุรตรงนี้รอหนาด้วยนะครับเพราะว่าก่อนหน้าตัวรอนั้น ก่อนที่เราจะหยุดตัวรอนั้นมันมีดอมมาอยู่ฟาฟาตัวฟ้าปลายฟันบนริมฝีปากล่างด้านในตรงที่มันเปียกๆสั้นๆตาตาตัวตาไปลิ้นแต่ที่โคนฟันบนสั้นๆวาวลามวัลกระดกลิ้นขึ้นไปลามลา อินนูนอันนูนตาเจอกับฮาอินอาชัดเจนไม่หน่วงเสียงฮามีมฮุมบอกแล้วนะครับมีมก้มหน้าคืออนุญาตให้อ่านหยุดนะครับ ยาวาวยาวบนวามีสุกุลก่อนหน้าวาเป็นฟ้านุ่มนวลมีมมาตัวมีมอยู่ที่ริมฝีปากปิดปากกระดกเสียงยาดานยัดบนดานมีสุกูลก็เรียกว่าสะท้อนเบากอลกละสุกรอยัด อินดานอุดนะครับ ตัวยาก็อยู่ที่กลางลิ้นนะครับอินดานอุดบนดานมีตัชดีดอยู่นะครับไม่ต้องไปสะท้อนไม่ต้องอุดอะอุดเฉยๆอุดตรงนี้ลามชัมซียดานอลีฟดายาสอง อินอีฮัมซาอีลามลาไม่ใช่ลามไลนะครับลามลาตัวเชนพ่นลมกระจายลมนะครับตัวเชนอยู่ที่กลางลิ้นเช่นเดียวกันพ่นลมกระจายลม เชนยาชัยบนยามีสุกูลก่อนหน้าเป็นฟ้านุ่มนวลฮัมซานูนอินสระสองเจอกับนูนอิดากอมันกุนะอะไรเข้ากันหน่วงเสียงสองมีสี่ตัวยาวามิมนูน นูนนู กาฟกูตัวกับอยู่ที่โคนลิ้นนะครับรอริน อ่านพร้อมๆกันครับ فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر ตรงนี้ก็เป็นรอหนาเช่นเดียวกันเพราะก่อนหน้าตัวรอนั้นเป็นดอมมะสุนักลอฮุอะซีม